ถ่ายแล้วเสร็จแล้วมาถ่าย โดนตัวเล็ก
ไม่เห่านะตู้อย่างเดียว
ของจริงหรือเปล่า
ครับ
เขารักษาดีนะ
แล้วอันนี้คือเจียงท่านเจียงไคเชกแล้วก็ท่านมาดามซ่ง
มาแต่ง
อ๋อคนกลางซุนยัตเซน คนขวามือนี่ เจียงไคเชก ขวามือ
ไม่แน่ใจครับ
มีอำนาจเรียบร้อยแล้วแต่งเต็มยศเลย
เวลาจะไปไหนนะครับก็มี
มาดามส่งเหรอพูดอังกฤษเก่งกว่าจีน
อย่าง สนุกสนานแต่ว่าท่านเจียงเนี่ยจะยิ้มอย่าง
ได้แต่ยิ้มอย่างเดียวยิ้มใหญ่
อังกฤษไม่ได้ ก็เลยเขียนเป็นภาษาจีนเอาไว้ว่าหมู่ว่างจ้า ก็แปลว่าเหมือนกับว่าความอารมณ์อะไรอาวรณ์อยากคิดถึงแม่
พูดว่า
ผมก็เลย
语然后有草字头，语
ห
对，语是什么意思呢？我知道母忘就是不忘记妈妈，妈妈妈在这里，也不是，我再我自己
ที่ทำงานจำลองมา ของท่านเจียง
เคารพสถานที่
อันนี้คือรูปที่ องค์การ ส่งมาให้ท่านเจียง
นิวอาร์มสตรอง
เหนื่อยว่ะ พวกไปเหนื่อยเลย
ไปกัน
คือ ข้างบนสี่เหลี่ยมนะครับ
ครับผม
มันจะเป็นสี่เหลี่ยมสองอัน
สี่เหลี่ยมสองอันซ้อนกัน
สี่เหลี่ยมสองอันซ้อนกันเนี่ยเขาเรียกว่า
กลายเป็นรูปดาว
ครับมันจะเขาเรียกว่าจงเจิ้นนะครับ
จงเจิ้น
ก็คือมันเป็นระหว่างกลางกับกลาง ก็เลยเรียกว่าจงเจิ้นแล้วข้างบนเนี่ย
แปลว่าอะไร
แปลว่าจงเจิ้นมันเป็นเหมือนกับการเล่นคำอะครับมันเหมือนกับ
อ๋อ
กลางกึ่งกลางและกึ่งกลางด้วยกันมาเลยมันเลยกลาง
อ๋อจงเจิ้น
อ่ะให้อีถ่ายป้ามาเข้ามา
มันกลมเดียวกับไอ้นั่นเลยเสื้อ
ป้าเข้ามา
เอาใครเห็นวัดมั่ง
ป้ามา มาเร็ว
这是最好100亿。ไก่ดังไก่ชื่อดังของที่นี่นะ ยี่ห้อนี้นะ เข้ามาต้องมาเข้าคิว ไก่ทอด แสนอร่อย เข้าคิวกันยาวเปื่อยเลยนะครับ วนไปเลยครับ
มาละ
นี่ คือ
มะข้าวโพด ปิ้งนะฮะมีทั้งเผ็ด กับไม่เผ็ด
从那边走，从这边。
ขายได้ ตัวนี้คล้ายๆนะ ใช่ป่ะ
ไม่คล้าย
ไม่คล้ายเหรอมองอย่างเงี้ยไม่
ไม่คล้ายไม่ใช่โอ้ยนั่นดูเป็นรูปผู้หญิง ไม่จะนี่ต้องไปดูทีนึง
ไม่ก็คงเป็นอันนู้นแหละ
ใครมาถ่ายต่อ
ก็มุมนี้
สวยมุมนี้สวย
โอเค
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งเนี่ยเดี๋ยว
โอเค อะไร
หน้าตาไม่เท่าไหร่แล้วที่มาก่อนสวย ไม่รู้นะเนี่ย
เพราะว่าสีมันตัดกันนะเว้ย
ดีกว่า
เป็นช่องเนี่ย
เอาไปหนึ่งหลุมเลย
จะเป็นรูปรองเท้าแตะ เหมือนรองเท้าแตะเลยแหละ
ถ่ายไปตรงนี้หินมันสวยมันเรียงเลย
เป็นตะปุ่ม
อ่ะฮุกใหม่อีกทีนึง
ใช่เหมือนคล้ายๆแพะเมืองผี
สังเกตดีๆมันจะเป็นทรายนะครับมันจะเป็นทราย เวลาจับอย่างนี้เราจะรู้สึกได้
เอง พูดตลก
ได้ ไปเลยไปเลยเอ้ยเฮียไปเลยเดี๋ยวตีถ่ายนะ
เย่ด้วยเย่
เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
นะรูปนี้ให้เขาด้วย
หนึ่งกล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสาม
กล้องนี้เป็นสักรูป
สองสาม โอเคครับ
โอเคโอเค ซูมตรงไหนเนี่ยอ๋อ หนึ่งเจ๊เฮียต้องยืนตรงรอยเท้าอะครับ หนึ่งสองสาม มาด้วยกัน22คนขาดไป1คน ถ้าหรือโดดจะเป็นอะไรไหม มันยี่อ่ะ เห็นทั้งตัวป่ะ
ก้ม
ไม่ถึงครึ่งตัวเอง
วัดก้ม
งั้นเนี่ยวัดถอยไปหรือจะโดดไงจะได้
ถอยดิ
มันจะได้สูงไง
ก้มดิวัดก้ม
ต้องกูก้มใช่ไหมอ่ะ เอาอย่าง กดเม็ดดำเล็กนะ กดเม็ดดำมันเล็กนี่นะ
อันใหญ่ดิอันตรงหน้า
1 2 3
เห็นป่ะลองกดเพลง
โอ้นี่หน้ามันเลย
เอาเดี๋ยว
好，长毛象的鼻子里面第二层像一头水牛，看到没？水牛的鼻子，水牛的眼睛还没完哦。水牛鼻眼睛底下有一个 Hello Kitty，右边变螃蟹。
到那个
เขาเอาไปก่อนเด็ดเขามัน เป็นถุง อันนี้เราซื้อกวนเชียงปิ้งมากินนะ
หมูยัดไส้
กวนเชียงไม่ใช่
ไม่ใช่กวนเชียงไม่เป็นหมูยัดไส้
ตลาดจิ๋วเฟินนะครับ
โอ้เนี่ยอะไร
ตลาดนี้สมัยก่อนมีแค่9ครอบครัว เวลาไปไหนก็ซื้ออะไรก็ แค่9ชุดก็พอก็แจกได้9ครอบครัว ที่จิ๋วเฟินนี่นะฮะ มีร้าน อาหารอร่อยอยู่ร้านหนึ่ง พวกปิ้งปิ้งย่างๆนะ ทำไม่ค่อยทันเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเข้าคิวยาวไปเลยนะ คิวไม่ใช่แค่นี้นะ ยาวเลี้ยวขวาไปเลยนะฮะ เลี้ยวขวาไปเลยนะครับ
那么多人从上面下来，我们两个先去上面看看。
ยังไม่สุดนะฮะ
下来，
ต้องขึ้น
下来告诉你。
ไม่ค่อยมี ที่นี่คือหน้าร้านเขานะฮะร้านที่ขาย ยาวมาก ยาวจริงๆ นี่คือด้านข้างๆที่เราลงมามันจะเป็นซอยเล็กๆมีลงไปชมวิวได้ มีโรงละครมีอะไรอยู่ตรงนี้ มีโรงเตรียมโรง
で、ラマ湾の景色はここの坂道です。
เนี่ยมีโรงละคร
อันนี้เป็นโรงละครเก่าของที่นี่นะครับเอาไว้สำหรับคนในพื้นที่
ไม่ใช่คนในพื้นที่นักท่องเที่ยว
ไม่ก่อนเดิมเนี่ยของไว้สำหรับในพื้นที่แล้วตอนนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วมีทั้งเครื่องฉายหนังเก่าที่นี่ติดเอาไว้เก่า สมัยก่อนนี่ก็เป็นโรงหนังเก่าที่นี่ ปัจจุบันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้ว แล้วก็เป็นเวทีแสดงละครสำหรับเด็กๆมาแสดงที่นี่ ตอนนี้ก็เป็นวิวด้านข้างซึ่งเราลงมาลัดเลาะลงมาข้างล่าง ก็จะเป็นวิวธรรมชาติเหมือนกันหมด
ติดทะเล มีร้านอาหารทะเลให้ชม
ที่เขาขายอาหาร
ร้านนี้นะครับ อร่อยมากที่ไล่อุดหนุนทุกทีซื้อ3กล่องแถม1กล่องนะครับ